ที่นี่คือสถานี Veliky Novgorod เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งโน้นเนาะ
เรากำลังอยู่ระหว่างทางเดินไปนอฟกอรอดเครมลินสถานีรถไฟอยู่ทางด้านนั้นเพียงแค่เดินตรงมาเท่านั้นก็เดินตรงไปเรื่อยๆวันนี้เป็นวันชิลอีกวันหนึ่งของพวกเราหรือเริ่มขี้เกียจมากขึ้นนั่นเอง
เห็นทุกที่มันจะมีแบบเอานิ้วไปถูๆให้มันเป็นสีทองใช่ไหม ที่นี่ไม่มีว่ะ แสดงว่าไม่มีของศักดิ์สิทธิ์
จากอนุสาวรีย์ที่อยู่ด้านหลังนี้แล้วเราก็เดินตรงไปทางด้านหน้าทางนู้นเชื่อไหมว่าตอนนี้ที่เดินอยู่อ่ะก็โล่งๆไม่ค่อยมีคนใช่ไหมเดี๋ยวพอถึงสถานที่เที่ยวปุ๊บโผล่มาจากไหนไม่รู้ตึม
คือที่นี่คือที่เที่ยวใช่ไหม เขาฝึกความหวาดเสียวให้เด็กตั้งแต่เด็กเลยนะเนี่ย โอ้ย หวาดเสียวอ่ะ เฮ้ยเอ้ย ลองไหม ลองไหม
บังเอิญมีเวลาน้อย รูปปั้นด้านหลังนี้เห็นบ่อยเลยนะคือรูปปั้นของเลนินเป็นบิดาของยุคคอมมิวนิสต์ละกันของ Russia มีสองคนก็คือเลนินกับสตาลินแต่สตาลินไม่ยักก็เห็นรูปปั้นเลยนะเห็นแต่เลนินอย่างเดียว แล้วก็นี่เลยอยู่ข้างหน้าเราแล้วออฟดูมาว่ามันเหมือนมันจะเข้าฟรีนะแต่ถ้าเกิดจะเข้าตึกข้างในอาจจะเสียตังค์เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนว่ามันต้องเสียตังค์ไหมเห็นป้ายแผนที่มีภาษาอังกฤษให้ด้วยเราน่าจะอยู่ประตูนี้ทางนี้มีกลุ่มตึกมากมาย นี่ The Kremlin มันคงเป็นชื่อวังเก่าของ Russia นะเพราะว่าทุกเมืองที่ใหญ่ๆก็จะมีเครมลินทุกเมืองเลยเหมือนมอสโกก็มี Grand Kremlin Palace ใช่ไหมแต่เซนต์ปีเตอร์ไม่เห็นมีเครมลินเลยมีแต่ The Hermitage นี่ก็เป็นแผนที่อีกรูปนึงมีกำแพงเมืองล้อมรอบเลย นี่ก็จะมีสะพานเชื่อมแต่ตรงด้านข้างไม่ได้เป็นแม่น้ำแต่อย่างใดก็เป็นพื้นหญ้านะ <laughs> เหมือนเข้ากำแพงเมืองเข้ามาในกำแพงของเครมลินแล้ว ตรงนั้นตอนแรกนึกว่าโล่แต่เหมือนจะเป็นพวงหรีด เดี๋ยวไปใกล้ๆก่อนสงสัยจะใช้พวงหรีดจริงๆพวงหรีดเขาสวยนะเป็นโล่เลยแหละมองไกลๆนึกว่าโล่อันใหญ่ๆเนี่ยมีดอกไม้มาวางมีจุดไฟด้วย
ไฟที่ไม่มีวันดับ เหมือนกับเขาต้องปล่อยแก๊สออกมาตลอดเวลาปะไอทางขึ้นตรงนั้นน่ะเหมือนที่โรเทนเบิร์กเลยเนอะที่เดินบนกำแพงอะ
อ๋อ
ไม่รู้เขาให้เราขึ้นหรือเปล่าเนอะประเทศนี้คิดว่าจะได้ขึ้นฟรีเหรอ
ขึ้นกำแพงทีไรก็เสียตังค์
ไม่น่าจะฟรีนะ บันไดทางขึ้น <laughs> แต่ปิด ถ้าเขาให้ขึ้นก็คงเห็นมีใครเดินบ้างแล้วแหละ นี่ไม่เห็นมีใครเดินเลย แสดงว่าเขาไม่ขึ้นนะ
ด้านหลังนี้ก็คือเป็นกำแพงเมืองนะซึ่งจะยาวไปตลอดแนวเลยกำลังหาว่าจะเดินขึ้นตรงไหนได้หรือว่าจะต้องเสียตังค์ไม่รู้ว่าแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเป็นรูปปั้นหุ่นฟางมีไปทั่วเลยสงสัยให้นักเรียนมาปั้นเล่นบ้าง เนี่ยเหมือนเป็นแคมป์ก่อกองไฟบ้าง <laughs> อะไรอันนี้นกยูงแน่เลย เสร็จแล้วก็จะมีโบสถ์อันนี้น่าจะเป็นหอสังเกตการเวลามีข้าศึกบุกเข้ามาแต่ยังไม่เจอบันไดขึ้นเลยวะ เนี่ยกำแพงเมืองยาวตลอดแนวเลย เราเจอบันไดทางขึ้นแล้วแต่ว่ามองดูแล้วประตูข้างบนที่เป็นตะแกรงเหล็กมันปิดอยู่ว่ะมิน่าทำไมไม่มีคนเดินอยู่ข้างบนเลยนี่เขาให้ทำอะไร
ที่ดูนก
มี ticket office ด้วยวันนี้ไม่มีนโยบายเสียเงินมาเดินไปเดินมาเท่านั้น เราเจอโบสถ์หนึ่งประตูเปิดอยู่ต้องชะโงกหน้าเข้าไปดูว่ามีอะไร โถ คนลงแล้วถึงตาเรา
เขามี ticket ด้วยนะ
ติบรี
80 รูเบิลน่ะ
ฮะ เข้าแค่นี้80เลยเหรอ เปลี่ยนทางกระทันหัน
เขามีค่าเข้า 80 รูเบิลด้วยนะ โบสถ์กระตึ้งหนึ่งเนี่ยชะโงกหน้าเข้าไปดูเป็นห้องโล่งๆอ่ะ แล้วก็มีคนนั่งอยู่ตรงเคาน์เตอร์ เดินเข้าไปชะโงกชะโงกเสร็จปุ๊บแล้วก็เดินออก
ทริปนี้จีเขาจะจ้องร้านขายของที่ระลึกมากเป็นพิเศษ เดี๋ยวสุดท้ายเราคงได้อะไรติดมือกลับไปบ้างแหละ ถึงประตูที่จะข้ามสะพานไปฝั่งตรงข้ามแล้ว แต่ยังไม่ข้ามตอนนี้นะ เพิ่งเดินได้แค่ยังไม่ถึงครึ่งเลย เข้ามาจากทางด้านนี้ เสร็จแล้วเราก็วนขวา อันนี้ที่ดูนกเมื่อกี้เอามี WC อ๋อ ไอ้ WC กล่องนี้แน่เลย ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ทางออกไปสะพานที่จะข้ามไปฝั่งตรงข้ามแม่น้ำ แล้วก็เราก็จะเดินไปทางนี้ เดินไปทางซ้าย
เมื่อกี้เราเดินเข้ามาจากทางนี้ เสร็จปุ๊บเราก็เดินผ่านสวนไปเรื่อยๆ รอบๆ ไปข้างใน ลึกๆเลย เสร็จปุ๊บแล้วก็ออกมาจากตรงนี้แล้วก็ค่อยมาเจอโบสถ์ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปตรงประตูนั้นน่ะ ประตูเล็กๆอันนั้น มีทัวร์เด็กด้วยอ่ะ ดูไกด์ดิแต่งตัวน่ารักมากเลยอ่ะ
ก็คือจัดแสดงระฆังโบราณของเมือง นี่ระฆังนี้ นี่คือระฆังโบราณ มีอะไรแกะสลักเอาไว้ ไม่เหมือนไทยนะ เพราะว่าไทยนี่จะให้ตีไปตลอดทาง ป้องแป้งป้องแป้ง อันนี้กั้นไว้ไม่ให้ตี เห็นบันไดอยู่ตรงนี้ด้วย
250
250 คือเขาให้เข้าฟรี แต่ว่าถ้าจ่ายปุ๊บก็จ่ายหนักเลย
เดินขึ้นมาเจอราคาเดินลงเลย
ขนาดโบสถ์กระปิดเดียวยังตั้ง80แล้ว อันนี้ไม่มีทางจะไม่เก็บ
ก็จัดแสดงพวกระฆังพวกเนี้ย 250 รูเบิลก็ประมาณ 125 บาท
จากโบสถ์เมื่อกี้เดินมานิดเดียวก็จะเจอด้านหลังนี้ โบสถ์ใหญ่ที่สุดของภายในกำแพงนี้ก็คือเซนต์โซเฟีย ถ้าเกิดใครรู้จักอิสตันบูลนะ เคยได้ยินฮาเกียโซเฟียใช่ไหม อันเนี้ยคือฮาเกียโซเฟียของที่นี่ สมัยนั้นมันมีโรมันตะวันออกอ่ะ ไบเซนไทน์อ่ะ ก็สร้างโบสถ์เซนต์โซเฟียใช่ไหม แล้วก็ที่เนี้ยสมัยก่อนเป็นเมืองหลวงของชาวรุสไง รุสก็เป็นบรรพบุรุษของ Russia ใช่ไหม แล้วก็เขาอ้างว่าเขาเป็นผู้สืบทอดของโรมัน เจ้าชายอะไรสักอย่างเตรียมที่ไม่ได้ เขาก็เลยยกเอาไอ้ฮาเกียโซเฟียของที่นั่นน่ะมาสร้างที่นี่ด้วย แต่แน่นอนไม่ใหญ่เท่าของจริงหรอก
อ๋อไม่เห็นมีสี่เสาเลย
ฮาเกียโซเฟียหรือเซนต์โซเฟียเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเป็นโบสถ์ใช่ไหม แต่ว่าไอ้ที่อิสตันบูลเราเห็นมีเสาเพราะว่าโดน
อ๋อเขาเติมเข้าไป
ออตโตมันเนี่ยแปลงเป็นมัสยิดไปแล้วไง มัสยิดก็เลยมี4 tower อยู่ โบสถ์มันไม่มี tower อยู่แล้ว ลำดับนิดนึงว่าอันนี้มันประมาณ800ปีแล้วใช่ไหมตอนนั้นน่ะโรมันตะวันออกอ่ะเราเรียกว่าไบเซนไทน์ซึ่งมีการสร้างโบสถ์ที่เรียกว่าเซนต์โซเฟีย แล้วก็เวลาถัดมาเนี่ยไบเซนไทน์โดนพวกเติร์กอ่ะเข้ายึดครอง แล้วก็โบสถ์เซนต์โซเฟียเนี่ยก็ถูกแปลงร่างเป็นมัสยิด คือจากโบสถ์คือ church กลายเป็น mosque ก็คือมัสยิด แล้วก็ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นฮาเกียโซเฟีย แต่ทีนี้เซนต์โซเฟียที่เห็นข้างหลังเนี่ยคือเขามีการเลียนแบบมาตั้งแต่สมัยยังมีอาณาจักรไบเซนไทน์อยู่ เมืองเนี้ย Veliky Novgorod เนี่ยเป็นเมืองหลวงแห่งแรกของชาว Russia ก่อนที่จะย้ายไปที่เคียฟ และจากที่เคียฟก็ค่อยมามอสโก ก็เราไปฟังประวัติที่เราพูดนะไบเซนไทน์เนี่ยคือเป็นชื่อของอาณาจักรโรมันตะวันออกตอนที่ยังอยู่นะยังไม่โดนยึดครอง แล้วก็เมืองหลวงของโรมันตะวันออกก็คือคอนสแตนติโนเปิลซึ่งพอพวกเติร์กยึดครองปุ๊บก็ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นอิสตันบูลที่พูดถึงอิสตันบูลไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Russia แต่เกี่ยวแค่ว่าเจ้าชายของเมืองเนี่ยเขาแต่งงานกับญาติของจักรพรรดิโรมันไง แล้วเขาก็อ้างตัวว่าเขาสืบทอดอาณาจักรโรมันมา ก็เลยยกเอาเซนต์โซเฟียที่เมืองคอนสแตนติโนเปิลเนี่ยเอามาสร้างที่นี่ อันนี้คืออีกด้านหนึ่งของเซนต์โซเฟีย ซึ่งแน่นอนว่าต้องเสียค่าเข้าเราก็ไม่มีนโยบายเสียค่าเข้าในวันนี้ <laughs> สิ่งที่เด่นที่สุดที่หนึ่งของที่นี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นอนุสาวรีย์ข้างหลังนั่นแหละ Monument Millennium อะไรสักอย่าง ซึ่งมันก็ใหญ่มาก ดูแล้วเป็นชุดโบราณนะ ยุค medieval น่าจะมีประวัติแปะบอกไว้นะยังไงเราเจอภาษาอังกฤษแล้ว สมัยก่อนเป็นอย่างนี้เหรอ ข้างหลังเนี่ยเขาชื่อว่า Millennium of Russia Monument สร้างขึ้นในปีคศ 1862 จากคำสั่งของจักรพรรดิอเล็กซานเดอร์ที่ 2 ของราชวงศ์โรมานอฟ เพื่อเฉลิมฉลอง Millennium of Russian State ก็ไม่รู้หมายความว่าไงนะ ในรูปปั้นเนี่ยก็จะแสดงถึงการกำเนิดของ Russia ในหลายยุคหลายสมัย มีรูปปั้นที่เกี่ยวกับขุนนาง พวกบาทหลวงนายพล ศิลปินอะไรประมาณเนี้ยเหล่ดูประวัติไปด้วยนะ <laughs> แต่ว่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยรู้ไหมว่าพวกนาซีอ่ะเยอรมนีนาซีเนี่ยเขาก็มาถึงเมืองนี้แล้วเขาก็จะจิกรูปปั้นนี้ไป เขาบอกว่า dismantle แล้วก็ prepare it to be transport to Germany คือเขาจะจิกไออนุสาวรีย์นี้ไปที่เยอรมนี แต่บังเอิญว่าพวก Red Army เนี่ยของ Russia เนี่ย พวกฝ่ายแดงอ่ะก็เข้ามายึดเมืองนี้คืนกลับคืนเป็นของ Russia ได้ก่อน นบกอรอดเนี่ยนะ เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในปี 1944 ที่นาซีจะเข้ามา รูปปั้นมันก็เยอะนะ เขาถึงอยากได้มั้งเนี่ย เพราะปกติรูปปั้นที่เราเห็นน่ะ ก็จะมีอยู่แค่คนหนึ่งสองคนหมายถึงว่าเรียกเป็นคนแล้วกันนะ ไม่ได้เรียกเป็นตัว เป็นรูปปั้นคนหนึ่งสองคนหรืออะไรเงี้ย แต่เนี่ยมีเต็มไปหมดเลย น่าจะเป็นหลายสิบอ่ะ แน่นอนว่าคนหนึ่งจะต้องเป็น Peter the Great คนอื่นไม่รู้ ข้างล่างก็เป็นประวัติ Russia ในยุคต่างๆ อะไรประมาณนี้มั้งที่เขาบอก
เฮ้ยมีลูกนิมิตด้วยเว้ยเขามีรับปิดทองฝังลูกนิมิตด้วยนะ
ว่าแต่ลูกนิมิตคืออะไร อันนี้ที่เราว่าคือฮาเกียโซเฟียที่เลียนแบบมาจากคอนสแตนติโนเปิลแต่ดูแล้วสิ่งที่เด่นที่สุดน่าจะเป็นยอดหัวหอมที่เป็นสีทองกับเงินมากกว่า โบสถ์ในยุค medieval medieval คือยุคอัศวินจะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ ต้องเป็นยุคหลังๆอ่ะจะแกะสลัก เราเดินผ่านทางช่องนี้ เสร็จแล้วก็ออกมาก็คือเจอโบสถ์อีกด้านหนึ่ง ก็มีคนยืนรุมอะไรกันอยู่สักอย่าง แล้วก็รอบๆนี้ก็ยังมี Clock Tower มีนาฬิกาอยู่ นี่ก็คืออีกด้านหนึ่ง ก็เดินมาทาง Clock Tower อันนี้นะ ก็จะเห็นว่ามีคล้ายๆบันไดไม้ ก็คงจะเสียตังค์อีกอยู่แล้วมั้ง แต่เดินเดินเข้าไปใกล้ๆดูว่ามีอะไร บันไดไม้อยู่ด้านหลังนี้ มันจะมีอะไรไหม ซึ่งมันตัดกับตัวตึกที่เป็นโทนสีขาวมากเลย ตรงนี้ล็อกอยู่ สงสัยจะไม่ได้ให้เข้าให้ ดึงไม่ออก มันปิดอยู่
ออฟบอกว่าขึ้นไปไม่ได้ มันปิด
ต้องเดินกลับลงไป เดินออกจากช่องนี้แล้วก็เจอบันไดไม้อีกแล้ว จริงๆข้างหลังนี้ดูไปดูมาก็สวยนะ โดยเฉพาะตรงบันไดไม้เนี่ยขึ้นไปถ่ายรูปได้ มันเป็นกรวยๆยอดแหลมๆนั่นก็คือเป็นหอสังเกตการณ์ไง สมัยโบราณอ่ะ ก็เอาไว้ทหารสังเกตการณ์ข้าศึกใช่ไหมเสร็จแล้วก็มีช่องคล้ายหน้าต่างนั่นก็คือเอาไว้เอาปืนใหญ่สอดออกมาเสร็จแล้วก็ยิงยิงยิงไง สมัยก่อนเขาก็รบกันด้วยทหารยุคถัดมามีปืนใหญ่ ก็ต้องมีกำแพงเมืองเอาไว้ป้องกัน อันนี้ น่าจะเป็นคอกม้า หรือไม่ก็คลังเก็บดินปืนหรือเปล่า นี่ก็คือเบื้องหลังของภาพที่สวยงาม เจอบันไดทางขึ้นอีกทางนึงแล้ว จีเขาให้ขึ้นไปถ่ายรูป สงสัยจะแก่แล้ว ขึ้นบันไดลำบาก มีไงเล็งอยู่ จีก็ขึ้นไปถ่ายรูป
หวาดเสียวอะ กลัวความสูง ที่นี่สวยทุกมุมเลยนะ
สวยแบบ medieval คืออิฐอิฐหินหิน
เก่าๆ ที่นี่เขาเหมือนมีทัวร์ส่วนตัวกันเยอะเนอะ มีไกด์ทัวร์กรุ๊ปเล็กๆ อย่างเงี้ย
มาที่แบบนี้มันก็ต้องอยากรู้เรื่องอะเนาะ ดูละครก็ต้องรู้เรื่องราว
ถ้ามาไม่รู้ประวัติมันก็ไม่สนุกอะแต่ถ้ามาแบบนี้แล้วแบบว่ามีไกด์มาเล่าให้ฟังเนี่ยโอ้ น่าจะสนุกนะ
เพื่อนๆก็ฟังโนไกด์ไปก่อน <laughs> ไกด์เถื่อน รู้มั่งไม่รู้มั่ง
ทัวร์เขาน่าจะพามาที่นี่บ้างเนอะ ที่เนี่ยดูดีมากสวยมาก มีทัวร์เด็กด้วยนะ พ่อแม่พาเด็กๆมาอย่างเงี้ย
ในกำแพงเครมลินเนี่ยวนครบไปหมดแล้วนะ แต่ว่าบังเอิญเห็นคนเดินอยู่บนกำแพงเนี่ยนี่โผล่หัวมานิดนึงแหละ แล้วก็สงสัยว่าเขาขึ้นทางไหนนะ เดินวนรอบยังไม่เจอ ก็ไปเห็นบันไดอยู่หลังไอ้โบสถ์เนี่ย แล้วก็มีนี่คนใส่ชุดคอสเพลย์ถือขวาน คอยไล่เอาขวานฟันคนไงที่ไม่ยอมจ่ายค่าตั๋วอะไรอย่างเงี้ย บันไดอยู่ตรงนี้ อยู่หลังโบสถ์ค่าเข้า250นี่ นี่ถือขวาน ชุดแดงๆนี่โหที่ Russia นี่อย่าหวังไปเดินบนกำแพงชมวิวเลย
โอ้ยเขาให้เราเข้าฟรีตรงนี้ก็ดีแล้ว เข้าพื้นที่ส่วนกลางฟรี แต่ว่าถ้าเกิดจะเข้าอะไรจุดๆก็เสียตังค์ไป
พอเราเดินทะลุประตูกำแพงเมืองอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะเจอนี่
โอ
เป็นสะพานข้ามไปฝั่งตรงข้าม
้
แล้วก็แม่น้ำแล้วก็จะมีบีช
ที่นี่สวยมากเลย เดินฟรี เข้าฟรี ดูฟรี
คุ้มแล้วที่ลงทุนมาครั้ง
ใช่
ต้องรอขึ้นรถไฟตอน3 ทุ่มนี่คือกำแพงเมืองด้านนอก อันนี้มีบีชด้วยบีชริมแม่น้ำมันมีได้ไงวะนึกว่าจะมีแต่ริมทะเลลงมาตรงหาดทรายนี้แล้วก็มีเรือล่องแม่น้ำด้วยนะ ไม่รู้เขาขึ้นตรงไหนกัน แล้วก็มีฝั่งตรงข้ามก็มีคนเดินอยู่เยอะเหมือนกันอันนี้คือสะพานแล้วก็มีทางเดินลงมาแบบนี้ที่เขายืนถ่ายอยู่ไกลๆ เมื่อกี้เพิ่งสงสัยว่าเรือขึ้นตรงไหน ปรากฏว่าอยู่ใกล้ๆเรานี่เองครับเรือขึ้นตรงนี้ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็มีเรือโจรสลัดดูทรายตรงนี้นะ เพื่อนๆคิดว่าเป็นทรายของจริง หมายถึงว่าเป็นทรายที่มีอยู่ที่นี่อยู่แล้ว หรือว่าเขาเอาทรายก่อสร้างมาทำพอดีพัดหลงกับจี ยืนอยู่ตรงนู้นเนี่ยไกลๆทริปนี้จีเขาต้องส่องร้านขายของที่ระลึกตลอด
อุ้ยแต่มันน่ารักมาก ตุ๊กตาน่ารักอะแต่เขาอยากได้แม่มดอะ
เฮ้ยซื้อเสื้อนี้ <laughs> ปกติถ้าไปตลาดน้ำในไทยก็จะต้องซื้อเสื้อตลาดน้ำ อะไรอะศิลปะหัตถกรรมของ สงสัยจะเอาแล้วล่ะ
Здесь 5 штучек, здесь 5, 5, 380, такая
อันนี้เขาสนใจมากเป็นพิเศษ
อืม
385. Тоже 3 штучки, она тоже 200.
อันนี้ดีกว่านะ
ซื้อแล้วเรียบร้อย
Половинка первого. Вот часы, часы, часы.
กำลังเอาโทรศัพท์ถามเขาอยู่ว่าปิดกี่โมง
Вот часы, да, они ходят, да. Вот, пожалуйста,
อ๋อ1 ทุ่มโอ
โอ้ปิด1
้
ทุ่ม
оно время.
ด่าไปว่า yes
ก็ราคาไม่แพงนะจากเท่าที่ดูมาจากหลายเมืองอ่ะ200ก็ถือว่าถูกมาก
ต้องมาซื้อที่บ้านนอก
ต้องซื้อบ้านนอกเออ
คือที่นี่1 ทุ่มก็ยังไม่มืดนะ จะมืดตอนนั้นอ่ะ3 ทุ่มอ่ะ ประมาณปลายเดือนสิงหาแล้วอ่ะ หลังจากซื้อเสร็จก็ต้องรีบเดินไปขึ้นรถเมล์มีสวนสนุกเด็กเล่นอยู่ตรงนี้ด้วย ข้างๆกำแพงเครมลิน สนามเด็กเล่น แล้วก็มีรถไฟ เท่าไหร่เนี่ย อยากนั่งอ่ะ
สวนสนุกช่างเงียบเหงา นี่ม้าของจริงอะเนี่ย อันนี้ information นะ น่ารักมากเลยอ่ะ
มา ต่อไปเราจะมาเดินข้ามแม่น้ำกัน เรือล่องแม่น้ำค่าล่องเรือก็คือเขามันเป็นภาษา Russia หมดเลยอ่ะ ก็เลยไม่รู้อะไรเป็นอะไรบ้างแต่เห็นแต่ตัวเลขว่า ประมาณ 300 ถึง 600 รูเบิล มีเรือโจรสลัดอยู่ตรงนู้น ขาวๆ ตรงนั้นก็คือยาโลสลาฟคอร์ด ไอคนที่ไปคล้องข้างล่างได้เนี่ย มันไปคล้องยังไงวะ ดูดิ สวยมากเลย เห็นทั้งกำแพงเมือง ทั้งโบสถ์เซนต์โซเฟีย ท่าเรือ เราข้ามมาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้ว แล้วก็ทางด้านนี้คือเรือโจรสลัด เรือโจรสลัดนี่ตรงเซนต์ปีเตอร์หน้าตาเหมือนอย่างเงี้ย มีอยู่2 ลำ ข้างบนน่าจะเป็นภัตตาคาร บริกรออกมาตอนหลัง ออกร้านขายของด้วย มีคนเดินเยอะแยะ เหมือนกับว่ามันเป็นทางเดินกลับบ้านของเขามากกว่า เพิ่งเห็นว่าเด็ก Russia เขาก็ใส่ชุดนักเรียนแบบนี้กันด้วยเหรอ ยาโลสลาฟคอร์ด ชื่อเหมือนเจ้าชายองค์หนึ่งสมัยเพิ่งก่อตั้งจักรวรรดิ Russia มันสวยมากจริงนะ อยากเก็บมุมที่สวยงามนี้ไว้อีกนานเท่านั้นเลย เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็คือเครมลิน มีโบสถ์ยอดทอง สะพาน แล้วก็มีแม่น้ำ
มีเรือ
มีเรือ แล้วก็มีสวนเล็กๆ แล้วก็มีโกโนไก
แถวนี้มีคนมาถ่ายรูปแต่งงานกันเยอะเหมือนกัน วาดอะไรอยู่ว่า
เราวาดตามบ้าง
ลอกกันบ้านเหรอ
เขามีกระเป๋าเราก็มีกระเป๋าวางอยู่ คือจากแม่น้ำเดินตรงมาก็เจอข้างหลังนี้ก็คือโบสถ์เซนต์นิโคลัส ก็ไม่รู้อันไหนคือเซนต์นิโคลัส อันนี้คือเป็นมุมที่ มีโบสถ์ ล้อมรอบ ดูฝีมือถ่ายของออฟก่อน แย่ขนาดไหน แวบครบรอบแล้ว คงเป็นตึกนี้แหละ เซนต์นิโคลัส Cathedral ปี 1113 เลยเหรอ
โอ้ อะไรเป็นพันปีเลยเหรอ
เห็นเขา มีคนเข้าออกๆอ่ะ เราลอง
อ่ะแล้วโบสถ์นั้นน่ะ
คงเป็นหมื่น เห <laughs> ลือแต่อิฐไม่ได้ทาสี คงเป็นหมื่นปี
เออ
เอ้ยไม่ใช่ ลองเข้า เราก็เห็นว่ามันมีค่าเข้าอยู่นะ แต่เขาก็ยื่นใบนี้ให้เรา
เข้าไปได้เลย
จะเสียเงินหรือเปล่า เห็นตัวเลข180อยู่
เข้ามาฟรีแต่ออกไปต้องจ่าย
มีข้างล่างด้วยนะ เย่รอดมาได้ไม่เสียค่าเข้า โบสถ์เซนต์นิโคลัสเนี่ยเป็นโบสถ์ที่ลูกหลานของเจ้าชายยาโรสลาฟ the Wise เป็นคนสร้างขึ้นมา Wise ก็คือผู้ฉลาดใช่ไหม เพราะว่าพระองค์นี่ส่งลูกหลานไปแต่งงานกับประเทศอื่นในยุโรปไปทั่วเลย ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ก็ถูกพวกนาซีคือนาซีมายึดเมืองนี้นะ ยึด Veliky Novgorod เนี่ยแล้วก็โบสถ์นี้ถูกใช้เป็นคลังเก็บดินปืน ดูเขาทำสิ เอาโบสถ์ใช้เป็นคลังเก็บดินปืน
เข้าโบสถ์เซนต์นิโคลัสนี้ไปชะโงกหน้าเข้าไปเห็นมีเขียนว่า180รูเบิลเราก็กำลังจะเดินออกเขาก็ฉีกไอ้ตั๋วเนี่ยมาให้แล้วก็
เหมือนจะยัดเยียดเลยนะ เข้าไปนะ
เขาเข้าไปก็ เขาเข้าไปเขาเข้าไป
เราก็บอกว่า มีค่าเข้าแล้วยังจะมายัดเยียดอีกเหรอ
เขา 180มาเหรอ เออน่าเข้าไปเถอะเขาก็ให้ตรงนี้มาเราก็อ๋อเดินเข้าก็ได้ว่า เข้าฟรีไงแต่ออกเสียตังค์หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ใช่ไหมอ่ะเดินเข้าไปเดินเข้าโอ้ยข้างในสวยมากเลยนะภาพวาดอะสวยมากแบบเก่ามากตั้งแต่ปี1100กว่าคศอะออกมาก็เออไม่เสียเว้ยเราจะแจก
ก็ยังเจอ
มาทำไม <laughs> เหมือนแจกยันอะไรสักอย่าง
เอานึกขึ้นมาได้ว่าวัฒนธรรมพวกศิลปะอะไรที่พวกฝรั่งเขาชอบมาเขามี art gallery ต่างๆใช่ไหมมันก็มาจากศาสนานี่แหละคือเข้าโบสถ์แต่ละทีจะเห็นภาพวาดเยอะใช่ไหมจะวาดแบบไหนก็แล้วแต่เหมือนมาจากค่านิยมศาสนาแต่ของเราจะเป็นเรื่องของรูปปั้นมากกว่าทางด้านนี้คือผังของทางฝั่งขวาของแม่น้ำวอลคอฟฝั่งซ้ายคือนอฟโกรอดเคมลินที่มีกำแพงเมืองมีหอสังเกตการณ์เนี่ยนะแต่ฝั่งขวาคือฝั่งนี้ซึ่งเราก็เคยสงสัยว่าเนี่ยไอ้ข้างบนเนี่ยไอ้กำแพงที่มันมีร่องประตูเยอะๆๆๆๆเนี่ยเหมือนมีแต่จะมีแต่กำแพงเนี่ยชื่อว่ายาโรสลัฟคอร์ดเนี่ยมันมีเอาไว้ทำอะไรจริงๆก็คือถ้าเปรียบเทียบกับสมัยนี้นะก็คือทางเข้าห้าง เขาบอกว่าตรงบริเวณ area หลังไอยาโรสลัฟคอร์ดคือเรียกว่าประตูนี้แล้วกันเป็น big market ในสมัยศตวรรษที่12เพราะว่ายาโรสลาฟเนี่ยก็คือชื่อของเจ้าชายเอาเป็นว่าทรงอำนาจที่สุดองค์หนึ่งของราชวงศ์ลูริกคือ Russia มันมี2ราชวงศ์ใช่ไหมตั้งแต่เกือบพันปีที่แล้วอะราชวงศ์ลูริกแล้วก็ราชวงศ์โรมานอฟราชวงศ์สุดท้าย แล้วทีนี้ทำไมถึงเป็น market site ก็เพราะว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งที่มีการสร้างโบสถ์เยอะแยะมากมายเลยแล้วประชาชนก็ต้องมาแบบทำบุญมาเที่ยวชมโบสถ์อยู่แล้วใช่ไหมก็นี่เลยเป็นตลาดเลย
ฝั่งนี้มีโบสถ์เยอะมากมากแบบคือติดกันเลยนะ
ใช่ก็ดูจากแผนที่นี้ก็ น่าจะเกือบ10ได้
แสดงว่าเป็นเมืองที่เจริญมากนะ
ใช่คือเป็นอันนี้เป็นเมืองหลวงแห่งแรกของชาว Russia ชาวรุสตอนนั้นเรียกรุสก่อนแล้วก่อนที่จะ move ไปอยู่เคียฟที่ตอนนี้เป็นยูเครนแล้วค่อย move ไปที่มอสโก
เขาบอกว่าเมืองเนี้ยเป็นเมืองตั้งแต่ศตวรรษที่11ประตูนั้นน่ะศตวรรษที่18ใช่ไหมโบสถ์นี้ก็ศตวรรษที่17 15และ11มันอยู่ไหนนู่นนู่นนู่นเซนต์จอห์นศตวรรษที่11 12นั่นน่ะ
มันหายไปแล้วจากสมัยสงครามโลก
อ๋อก็คือเหลือแค่ที่เราเห็นอยู่อ่ะ5ที่นะ
อืม
ตอนเย็นๆแสงสวยมากเลย ตอนนี้ประมาณ5 โมงแล้วที่นี่เขาก็เที่ยวกลางคืนกันเนาะ <laughs> จะดึกแล้วนะเนี่ย เขาก็ยังมีเสียงเพลงกันอยู่
อืม
เราก็ไปตามเสียงเพลง
ปกติช่วงเวลานี้จะกลับบ้านนะ ตอนนี้กลับไม่ได้แล้วไม่มีบ้านให้กลับ
<laughs> ดีจังเลยเนอะทุกเมืองเขาจะมีแหล่งพักผ่อนหย่อนใจแบบเนี้ยวันนี้เป็นดิสโกเทคของเขาแล้วเนี่ย มีขายอาหารด้วยอ่ะ
ไปเข้าไปแฝงตัว
ฮะ แฝงตัวเหรอ สวนสาธารณะน้ำพุสวยสวย
นี่คือผังการเดินทางของเราในวันนี้เราเริ่มต้นจากสถานีรถไฟเสร็จแล้วก็ตรงนี้คือนอฟโกรอดเคมลินอะไรที่มีกำแพงวังล้อมรอบเรียกเคมลินหมดเลยประเทศนี้ก็คือจากสถานีรถไฟแล้วก็เดินมาที่นอฟโกรอดเคมลินก็เดินไม่ไกลเสร็จแล้วก็เดินวนอยู่ข้างในเนี่ย แล้วหลังจากนั้นก็ออกมาทางตรงนี้ที่สะพานแล้วก็ตรงนี้มันเป็นชายหาด มีท่าเรืออยู่ด้วยแล้วก็เดินมาจนถึงอนุสาวรีย์ตรงนี้ขายของที่ระลึกก็แวะแวะไปแวะมาเราไปข้างล่างด้วยดีกว่า ตรงนี้โหรูปซะใหญ่เลยวิโตสลาฟสกี้ Open Air Museum ก็ตอนนี้คงยังสร้างไม่เสร็จเราก็เลยได้ดูแค่ครึ่งเดียวแต่ก็นั่งรถสายเดิมป้ายเดิมกลับมาเสร็จแล้วเราก็กลับมาตรงสะพานตรงนี้อีกแล้วก็ข้ามมาตรงเนี้ยก็คือยาโรสลาฟคอร์ตโบสถ์เซนต์นิโคลัสแล้วก็เดินวนอยู่แถวๆเนี้ยเป็นอันจบวันนี้ เสร็จแล้วหลังจากนี้เราก็จะกลับไปสถานีรถไฟก่อนที่รถไฟจะออกตอน 3 ทุ่มกว่าๆขออธิบายผังของนอฟโกรอดเครมลินทางด้านใต้เนี่ยคือประตูที่เราเข้าคือมาจากสถานีรถไฟก็จะเข้าทางด้านใต้ เข้าไปแล้วก็เดินแค่ตรงไปเท่านั้นเองก็จะทะลุประตูอีกด้านหนึ่งซึ่งจะตรงกับสะพานข้ามแม่น้ำแล้วก็มีชายหาดแล้วก็ข้ามไปฝั่งตรงข้ามได้คือที่นี่เข้าฟรีไม่ได้เข้าตึกอะไรเลยก็เข้าฟรีจุดสำคัญส่วนใหญ่จะอยู่ทางฝั่งซ้าย Clock Tower ใกล้ๆกันคือ Archbishop Palace ทีนี้จุดสำคัญที่สุดของที่นี่ก็คือ Saint Sophia Cathedral ซึ่งจำลองมาจากฮาเกียโซเฟียในอิสตันบูลแต่มันก็ไม่ได้เหมือนกันหรอกนะแต่เขาบอกว่าผู้สร้างเนี่ยสืบทอดเจตนารมณ์มาจากจักรวรรดิไบเซนไทน์ซึ่งสมัยนั้นชื่อโบสถ์เนี่ยยังเป็นเซนต์โซเฟียอยู่พอถัดมาถูกพวกเติร์กยึดแล้วก็เปลี่ยนเป็นฮาเกียโซเฟียฉะนั้นเขาลอกมาก่อนที่จะถูกพวกเติร์กยึดคือสรุปว่ามันชื่อเดียวกันแล้วก็จำลองมาแต่ว่าของจริงอาจจะไม่ได้คล้ายกันเท่าไหร่แต่เป็นจุดสำคัญของที่นี่เพราะว่าจะเห็นในของที่ระลึกมากมายก็จะเป็นรูปของโบสถ์เซนต์โซเฟีย แล้วก็ ข้างบนสุด Bell Tower of Saint Sophia จัดแสดงพวกระฆังโบราณต่างๆ แต่ว่าที่สำคัญคือทางด้านหลังของไอ้ Bell Tower เนี่ย เราสามารถซื้อตั๋ว ซึ่งไม่รู้เท่าไหร่นะ เพื่อที่จะขึ้นไปเดินบนกำแพงได้ เราก็คือแค่เข้ามาเดินเล่น เดินวนไปวนมาเนี่ยก็โอเคแล้ว แล้วก็มีบรรยากาศด้านนอกที่มีสิ่งที่น่าสนใจ เมื่อกี้ลืมพูดอนุสาวรีย์ Millennium of Russia เหมือนเป็นรูปปั้นของบุคคลสำคัญในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยหลายๆคนมายืนอยู่ร่วมกันอ่ะ เด็ดขนาดที่ว่าพอยุคที่สงครามโลกครั้งที่2เนี่ยพวกนาซีเยอรมันเนี่ยมายึดครองเมืองนี้แล้วก็ตั้งใจจะจิกเอาไอ้ Millennium of Russia เนี่ยอนุสาวรีย์เนี่ยกลับประเทศตัวเองด้วย เตรียมการแล้วแต่บังเอิญพวก Red Army คือกองทัพแดงของ Russia เนี่ยโต้กลับมายึดเมืองนี้คืนได้ซะก่อนไม่งั้นก็หายไปแล้วเรียบร้อยไปอยู่เยอรมนีแล้ว
แสดงว่าสำคัญมาก
ถ้าถูกจิกไปเราก็จะเห็นไอ้เนี่ยไปตั้งอยู่ที่เมืองใดเมืองหนึ่งของเยอรมนีแล้วก็
<laughs>
นี่คืออนุสาวรีย์จาก Russia เขาบอกว่านอฟกอรอดเครมลินเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของเมืองนี้เลย ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีคศ 1044 ประมาณเกือบเกือบ 1,000 ปีที่แล้วเนี่ย แล้วก็เป็นป้อมปราการหินที่สำคัญที่สุดใน Russia มาจนถึงปีคศประมาณ 1700 โอ้โห มีความสำคัญมาจนตั้งเกือบ 700 ปีเลยนะ แต่ว่าทุกวันเนี่ยเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความเก่าแก่ในยุคศตวรรษที่ 15 ถึง 17 คือหมายถึงว่าเป็นสิ่งที่แสดงความเก่าแก่ เพราะว่าอันไหนที่ดูเป็นป้อมเป็นหินเนี่ยแสดงว่าเป็นยุค medieval ยุคอัศวิน ถ้าเห็นเป็นแบบ palace ก็คือเป็นสิ่งก่อสร้างยุคใหม่ แล้วก็กำแพงทั้งหมดเนี่ยที่ล้อมรอบนอฟกอรอดเครมลินทั้งหลายเนี่ยยาวประมาณ 1,500 เมตร หลายคนอาจจะสงสัยว่าเรามาเมือง Veliky Novgorod ทำไม ต้องบอกว่าเมืองเนี้ยเขามีสมญานามว่า Birthplace of Russian ต้นกำเนิดของคน Russia คือตามประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยเขาบอกว่าคน Russia เขาเรียกว่าเผ่ารุสอพยพมาจากแถบสแกนดิเนเวีย แล้วก็ลงมาตั้งรกรากที่เมืองนี้เป็นแห่งแรก หมายความว่าชาว Russia นี่คือเชื้อสายสแกนดิเนเวียเหรอ เท่าที่ออฟดูแล้วเนี่ยนะหลังจากที่เรามาเที่ยวเนี่ยเอาว่าน่าจะเป็นชาวสลาฟมากกว่า <laughs> เพราะว่าภาษาเขาเนี่ยเหมือน คือเราเคยไปเช็กรีพับลิกไง คือนี่น้ำเยอะในนี้ ประวัติที่ออฟพูดนี่ก็จะมั่วๆเอานิดนึงนะ เพราะว่าอ่านแล้วมันงงๆหลายจุดอยู่เหมือนกัน แต่เอาแค่ concept อะเราเคยไปเช็กรีพับลิกอะซึ่งเป็นชาวสลาฟแน่นอน เป็นสลาฟตะวันตก แต่อันนี้อาจจะเป็นสลาฟตะวันออกไง ภาษาเขาคล้ายๆกันมากเลย แต่ว่าในวิกิมันบอกว่าชาวรุสอพยพมาจากแถบสแกนดิเนเวีย แล้วทีนี้ก็ตั้งถิ่นฐานที่เมืองนี้เป็นที่แรก ชื่อว่านบกอรอตแล้วก็ยึดเป็นฐานที่มั่น องค์แรกก็คือเจ้าชายลูลิก ถัดมาคือทายาทหรือเป็นลูกน้องก็ไม่รู้นะ ของเจ้าชายลูลิกเนี่ยก็คือเจ้าชายโอเล็ก ได้กรีธาทัพไปยึดเมือง เคียฟคุณไมเคียฟก็คืออยู่ในประเทศยูเครนเนี่ยเคียฟมันมาเกี่ยวอะไรกับ Russia เคียฟก็เคยเป็นเมืองของชาวรุสเหมือนกันนะเขาเลยตั้งชื่อว่าเคียฟรุสเวลาถัดมาเนี่ยมองโกอ่ะลูกหลานของเจงกิสข่านเนี่ยก็มายึดคือมองโกนี่ยึดไปทั้งโลกใช่ไหมก็มายึดจนกระทั่งมาถึงเมืองของชาวรุสด้วยปรากฏว่าชาวรุสก็แพ้เมืองเคียฟก็โดนไปด้วยเคียฟรุสเนี่ยฐานอำนาจย้ายไปที่มอสโกมีทายาทของตระกูลเนี่ยก็ไปตั้งถิ่นฐานที่มอสโกอยู่ก่อนแล้วริมแม่น้ำมอสโกว่าคือย้ายไปเพราะว่าคนมองโกเนี่ยเขายึดเมืองแต่ว่าเขาไม่ได้ล้มล้างราชวงศ์ไงฉะนั้นเขาก็ต้องการให้ราชวงศ์เนี่ยราชวงศ์ของลูลิกเนี่ยทำหน้าที่เป็นนายหน้าเก็บส่วยให้ข่านของมองโกฉะนั้นตระกูลราชวงศ์เนี่ยยังอยู่ได้แต่ว่าต้องดำรงชีวิตอยู่ด้วยกันเป็นนายหน้าของข่านมองโก ทีนี้ก็แน่นอนมี3เมืองแล้วอะมีนอฟโกรอดคือที่นี่มีเคียฟรุสแล้วก็มีที่มอสโกเมืองนี้ก็กลายเป็นเมืองใหญ่อันดับ3รายละเอียดเขาไม่ได้บอกอันดับ3สมัยไหนถ้าบอกว่าอันดับ3สมัยนี้นี่ไม่ใช่เลยเมืองนี้เล็กมากฉะนั้นคงเป็นเมืองใหญ่อันดับ3สมัยก่อนคือสรุปว่ามันเกี่ยวข้องกับ Veliky Novgorod คือเป็นเมืองแรกที่ชาวรุสมาตั้งถิ่นฐานถ้าเปรียบเทียบกับของคนไทยก็คงจริงๆคนไทยมีประวัติศาสตร์นานกว่านั้นแต่ถ้าเริ่มนับว่าเป็นคนไทยก็คงจะเป็นสมัยสุโขทัยเป็นเมืองแรกที่คนไทยตั้งถิ่นฐานเหมือนกันซึ่งจริงๆคนไทยลงมาก่อนหน้านั้นตั้งนานแล้วแต่ว่ายึดเอาสุโขทัยเป็นเมืองแรกจบสำหรับ Veliky Novgorod
อย่ากระเด็นมาทางนี้แล้วกัน ทำไมเขาถึงมาแสดงให้ดูล่ะ เดี๋ยวเขามาเดินเก็บตังค์ไหม เขาเดินไปไหนไม่รู้แล้วคนก็ตามไปอ่ะ เหมือนเชิดสิงโตแล้วตามไปเนอะ เราเดินตามเขาไปไหมอ๋อดูหน้าดูหน้าดูหน้าค่ะ
ดูหน้าของคนที่กำลังปวดมากขึ้นเรื่อยๆอยากไปก็ไปไปไป
หลังจากที่พูดว่า <laughs> โอเคโอเค 100 บาท100 บาท100 บาท ลุงกับป้า
อันไหนปะอันนี้ลุงไหนอันนี้